อยู่เขาพระตำหนักพัทยาครับ จอดรถไว้ด้านล่างแล้วก็ขึ้นมา เที่ยวเดี๋ยวจะไหว้ กรมหลวงชุมพร มาทุกปี วันหยุด ข้างบนที่จอดรถเยอะมากเต็ม จากข้างล่างดีกว่า เดินขึ้นแป๊บเดียวเนี่ย รถอันนี้ฝั่งขึ้นตรงรถฝั่งลงฮะ แถวสัตหีบมัน ฝนเริ่มครึ้มแล้ว ฝนน่าจะตกตรงแถวสัตหีบ มีฝรั่งมาเที่ยว ขาขึ้นเหนื่อยหน่อย ใกล้ถึงแล้วครับ คนมาเที่ยวก็ขับรถลงฮะ รถ เต็มเลยที่จอดรถ ตอนนี้อยู่เขาพระตำหนักพัทยานะครับ ของกรมหลวงชุมพร ใกล้ถึงแล้ว เดินประมาณ5 นาที ปิว นี่ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงนี้ ข้างบนรถแน่นมากเลยวันนี้วันหยุดคนก็มาเที่ยวกัน ตรงนั้น ไม่คึมเลยแถวสัตหีบ เมื่อกี้ขับรถมาฝนตกนิดหน่อย แหลมบริหาย ตรงนี้คนนิยมถ่ายรูปตรงนี้ ที่จอดรถเต็มเลยอ่ะ เปิด 7:30 นะครับปิด 1 ทุ่มนะครับ อ๋อ เป็นร้านนี่ส้มตำของไง คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย ที่เต็มหมดเลยอ่ะ เต็มเลย ที่นั่งไม่มีเลย ตรงนี้เป็นร้านอาหารพวกร้านอาหาร
哇，好多人吃饭。
ร้านส้มตำ ร้านส้มตำ ตรงนี้ร้านส้มตำเลย น้ำร้านน้ำ ร้านส้มตำมี2ร้าน ฝั่งนี้จะเป็นร้านหนึ่งครับ โอ้รถตรงนี้แน่นมากเลยสทร5พัทยานะครับ กรมหลวงชุมพร ไหว้พระองค์ กี่นาที6 นาทีฮะ
วันนี้เหมือนนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
เนี่ย เดี๋ยวเขาไหว้อย่างเดียวแล้วกันนะ ตรงนี้เป็นจุดขายดอกไม้
ใช่ครับผมแจกันกับพานขอพรครับ
กุหลาบ2 ดอกบวก ธูป1 กรัม20 บาท
182 บาทครับ
โอ้20 บาทแล้วกันนะว่า
เลือกแจกันเลือกพานได้เลยนะครับ
อันนี้อันไหนก็ได้ใช่ไหม
อันไหนก็ได้เลือกได้ครับผม
อันนี้เป็นชุดพานคู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เท่าไหร่
159 บาทครับ
1 กรัมนะครับ
คู่กับกุหลาบ
น้องเอากุหลาบ2 ดอกแล้วธูป1 กรัมครับ20 บาทนะ
20 บาทครับผม ถ้าเกิดเราไม่เอาพยากันก็เอา9 ดอกพร้อมพานก็ได้5 ดอกพร้อมพานก็ได้ แต่ชุดใหญ่แนะนำเป็นชุดพานแจกัน
ไปยืนตรงไอ้หมูก็ได้หนุนร่มหน่อยพลิกพาตา
ลองทุบ ลองธูป1 ดอกอ๋อนี่ใช่ไหมธูป ธูปตรงนี้
เลือกได้เลยครับ